สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เสนอเมนู ข้าวหอมมะลิ นึ่งด้วยหม้อชาบู คุณอ้อมเขาขอมานะครับ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ คุณอ้อมเขาบอกว่าหม้อหุงข้าวที่บ้านเสียนะครับ จะนึ่งข้าวหอมมะลิด้วยหม้อชาบูจะทำยังไงคุณอ้อมเขาถามมา มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหม้อชาบูนะครับ นี้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ถ้วยเป็นถ้วยเซรามิกนะฮะ ตรงนี้จะทนความร้อนนะครับ ส่วนของข้าวนี่ผมใช้ข้าว หอมมะลิเกรด A นะฮะ จากแมคโคร วิธีทำครับ ตวงข้าวนะครับ อัตราส่วน1:1นะครับผมใช้ข้าว2ถ้วยนะฮะ1อย่างนี้เลยนะฮะ2ส่วนของน้ำนี่ก็2ถ้วยเหมือนกันนะครับ1 2ข้าวนี่ผมจะไม่ล้างนะครับเพราะว่าข้าวเกรด A เนี่ยเขาทำความสะอาดมาแล้วนะครับ เดี๋ยววิตามินเสียนะครับ วิธีทำนะครับ วันนี้ใช้ตัวช่วยนะฮะ ตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ จะให้มันพ้นน้ำขึ้นมาหน่อยนึงนะครับตัวนี้รองไว้ เติมน้ำลงไป น้ำประมาณลิตรหนึ่งนะครับนี่เติมลงไปเลยอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้วยข้าวที่เราเตรียมไว้ อย่างนี้เลยนะฮะ ปิดฝา เปิดไฟครับ ให้เราเลือกมาที่เมนูนึ่งนะฮะอย่างนี้นะครับผมจะนึ่งประมาณ20นาทีนะครับอีก20นาทีมาดูกันใหม่ครับ ผมได้นึ่งข้าวมาแล้วนะครับ20นาทีนะครับโอ้โหกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ โอ้ ข้าวก็สุกแล้วนะครับ ผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวออกมา ข้าวนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โอ้โหนี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตักโชว์ให้เห็นเลยนะครับ ทัพพีนะฮะ นี่ถุงพลาสติกนะครับ ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกกับทัพพีนะฮะข้าวจะไม่ติดทัพพีนะครับ มาดูได้เลยนะครับ โอ้โห ข้าวนี่ หอมมากเลยนะครับ นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ คุณอ้อม นี่ตักออกมาเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ผมตักให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยกลิ่นหอมๆข้าวหอมมะลิแท้นะฮะ นี่อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห หอมมากเลยนะครับ ข้าวแบบนี้นะครับ ทานกับไข่เจียวยังอร่อยเลยนะครับ ถ้าใครชอบข้าวนึ่ง ด้วยหม้อชาบูของนายพล ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ